แต่ถ้าคนดูพระจุดใดจุดหนึ่งก็จะนั่งเถียงมาว่านี่ไงก็ตอกเหมือนกันเขาบอกตอกแท้ผมถามของเก๊มันทำตอกไม่ได้เหรอ
อืม
นะฮะรอยตอกของเก๊สามารถทำได้ตำหนิของเก๊สามารถทำได้แต่สิ่งที่ของแท้ของเก๊ทำไม่เหมือนพระแท้ไม่ได้คือ องค์นี้นี่ต้องตัดลง YouTube ไว้เลยไม่งั้นคนจะไม่รู้ นะครับเวลาส่องเข้าไปข้างในเนื้อก็จะเป็นเนื้อเดียวกับพระกุเป็นชั้นๆเห็นไหม
อืม
นี่เห็นไหมเนื้อก็จะเกิดการแตก แห้งร่อนเป็นชั้นๆ วันนี้ก็อ่ะนี่เมื่อกี้ผมจะคุยถึงเรื่องนี้เลย เขาบอกว่าหลวงพ่อคูณให้ดูโค้ดเป็นโค้ดตอกอันนี้เป็นโค้ดตอกไหม ง่ายๆโค้ดตอกข้างหลังจะต้องดุ้ง นี่ก็ดุ้ง ถ้าคุณดูแค่โค้ดตอกไม่ตอก อ่ามันจะสามารถสรุปความชัดเจนเรื่องแท้เก๊ได้ไหม สอง เขาให้ดูที่ลูกน้ำคมๆผมถามว่าแล้วมันและและคำว่าคมของเขามันคมแค่ไหนอะ
อืม
แค่ไหนถึงเรียกว่าคม นี่ ใช่ไหมฮะมีเส้น หนวดกุ้งสองเส้นอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีจาน แล้วจานแบบไหนคือจานในเหรียญแท้และจานแบบไหนคือจานเก๊ เส้นแบบไหนคือแท้เส้นแบบไหนคือเก๊ อันนี้ก็ตอกเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าคุณดูจุดใดจุดหนึ่งคุณก็จะ อาจโดนพระเก๊เหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊ครับ อ่าแต่ถ้าคุณดูว่าเนี่ย ตัวหนังสือเนี่ย มันเป็นงานถอดมันไม่คม
อืม
เห็นไหมพระมันไม่คม จานมันก็ขีดขีดควรๆให้มีได้
ใช่
นี่โค้ดมันก็ตอกได้ อ่าอาจจะฟอนต์คนละตัวแต่มันก็ตอกได้บอลอเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่มันทำหลอกเราไม่ได้คือ ความคมชัดระหว่างงานตัวจริงกับงานก๊อปปี้
อืม
เห็นไหมครับฉะนั้นเหรียญนี้ถ้าคุณดูเนื้อเหรียญ เห็นป่ะเป็นโลหะ ไม่เก่า ไม่ตรงปีหนึ่งเจ็ด
อืม
งานเป็นงานถอดนี่ก็คือเหรียญเก๊
อื
แต่ถ้าคนดูพระจุดใดจุดหนึ่งก็จะนั่งเถียงมาว่านี่ไงก็ตอกเหมือนกันเขาบอกตอกแท้ผมถามของเก๊มันทำตอกไม่ได้เหรอ
อืม
นะฮะรอยตอกของเก๊สามารถทำได้ตำหนิของเก๊สามารถทำได้แต่สิ่งที่ของแท้ของเก๊ทำให้เหมือนพระแท้ไม่ได้คือความคมชัดและอายุของเหรียญ นะครับอ่าพี่ป๊อปผมต้องบอกนี้ก่อนนะครับว่า พี่จะถามผมว่าเหรียญพ่อเชยว่าเจ็ดมีกี่บล็อกกี่หน้า
อืม
ผมเรียนพี่ตรงๆนะ พี่คิดว่าจะมีสักกี่คนที่เคยเห็น มากกว่าร้อยเหรียญ
อืม
แล้วคนที่พี่ถามอยู่เนี่ยเกิดทันไหม อ่าแต่ผมอ่ะ บอกได้แค่ว่า บล็อกเบิร์กผมไม่เคยสนใจ แต่ผมรู้ว่างานแบบไหนเป็นงานเหรียญแท้ที่สร้างในปีนั้น ให้ผมไม่เคยเห็นเหรียญนั้นมาก่อนเลยในชีวิต แต่ถ้าผมเห็นเหรียญ ผมจะสามารถรู้ได้ว่าแท้หรือเก๊โดยการดูธรรมชาติความเก่าและเอกลักษณ์ของการผลิตในแต่ละยุคสมัย นะอ่ะโอเค นะครับ ฉะนั้น วันนี้ เนี่ย อ้าวฉะนั้นวันนี้ นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมให้ดู นี่ สอง อย่างนี้แท้ไหม อ่าอย่างนี้แท้ไหม นี่ อ่ะฉะนั้นถ้าคุณนึกถึงเหรียญนี้ คุณนึกถึงงานของเหรียญปีสองสี่เก้ากว่า คุณจะเข้าใจ นะครับว่าเนื้อเหรียญแบบเนี้ย อ่ามันเป็นเหรียญปีสองสี่เก้ากว่าไหม นี่อักขระ รอยต่อยันต่ออักขระ ชัดเจนไหม
อืม
ลักษณะของการตัด อ่า มันเป็นงานตัดยุคปีสองสี่ กว่าคือก่อนปีสองพันห้าร้อยไหม ถ้างานตรงยุคมันก็หลอกไม่ได้
แท้ครับแท้ครับไม่แท้ไม่ครับแท้เก๊ครับ
อ่า ฉะนั้น นะฮะ คนคำตอบที่ตอบมาเนี่ย มันไม่ได้ตอบให้ผมตัดสินนะมันเป็นคำตอบว่าคุณมีความรู้ความเข้าใจในการดูพระ นะฮะไปถึง ระดับที่จะเอาตัวรอดเองได้หรือเปล่า
แท้ครับแท้
ถูกไหม มันไม่ได้การตรวจคำตอบ เพื่อคุณจะจบการศึกษาไม่ใช่มันเป็นประโยชน์ของตัวคุณเองอ่ะซึ่งใช่ปะถ้าเป็นเหรียญแบบนี้คุณจะเห็นความมันวาวความไม่แห้ง อ่ะแต่แบบนี้ เห็นไหมธรรมชาติโอเคไหม อ่าเห็นไหมครับฉะนั้นธรรมชาติโอเคเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้
ใช่เลย ยันเด้งเข้าตาดูกล้องหน่อยครับ
เห็นไหมครับแล้วในเหรียญเนี้ย นี่คุณดูนะ พระครูปัญญาธิการ คุณเห็นไหมว่าทอธงเขาแกะกลับด้าน
อืม
ใช่ปะ เหรียญที่แกะกลับด้านอ่ะ มีเยอะ เพราะอะไรเพราะตอนแกะบล็อกอ่ะมันต้องแกะกลับจากหลังไปหน้า
ใช่
แล้วไม่ได้แกะวันเดียวเสร็จ ถูกปะ
อืม
วันหนึ่งแกะได้สามตัวห้าตัว
อืม
คือเวลาลงเหล็กไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบแก้ไขอะไรได้แล้ว
ใช่
ฉะนั้นพอเวลาเขาแกะ ผิด เขาจะต้องมีการ แกะให้ถูก
ใช่
อย่างเหรียญปูดีวัดบ้านยางอ่ะ เห็นไหมจะมีหกที่แกะถูกแล้วหกที่แกะกลับด้าน เมื่อไหร่ที่มีบล็อกที่แกะผิด เขาก็จะต้องแกะอีกบล็อกหนึ่งที่แกะถูก ถามว่าสองบล็อก บล็อกหนึ่งทิ้งไหมไม่ได้ทิ้งแกะแล้วเขาก็ใช้ปั๊มแต่เขาจะมีทั้งสำเนาผิดสำเนาถูก
ใช่
ปั๊มออกมาให้เราได้เห็นหลวงพ่อปลุกเสกเป็นหน้าหลวงพ่อคือใช้ได้ อ่ะโอเค
แท้ออโต้แท้ครับ
นะฉะนั้นผมมีหน้าที่แค่ฝึก หาวิธีการฝึกเพิ่มประสบการณ์ให้เพื่อนๆแค่นั้นอ่าเหมือนเหรียญปูดีเหมือนเหรียญพ่อแดง นี่แต่เหรียญเนี้ยที่ผมหยิบยกขึ้นมาเนี่ยเพราะผมอยากจะบอกว่าเหรียญนี้ มีใครเคยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตมั้ง
ขอแบ่งครับอาจารย์วันนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างผมครับพี่มะนาวรถบ้านมะนาว
ผมจึงบอกอย่างนี้เลยครับว่าเพื่อนๆทำไมผมจึงถามว่าเหรียญนี้เห็นเหรียญแรกในชีวิตไหมเพราะผมจะพิสูจน์ด้วยเพื่อนเห็นว่า
อืม
พระเก่าที่มีจำนวนน้อยไม่มีอะไรที่ขายไม่ได้ถ้าคุณอยากจะขาย
อืม
นะฮะอ่ะและเหรียญเก่าที่ถูกสร้างมาได้ มัก จะมีความพิเศษมีวาระการสร้างที่สำคัญนะสมัยก่อนสร้างพระได้นี่คือโอ้โหต้องไม่ธรรมดา เหรียญเนี้ยที่ผมหยิบยกมาพูดคือว่า เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่หลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางเสก เป็นเหรียญงานศพของพระครูปัญญาธิการหลวงพ่อเต่าวัดดอนตูม อ่าพระเกจิหลายรูปนะหลายองค์ที่ไม่ยอมสร้างเหรียญเหรียญที่เป็นรูปเหมือนตัวเองตอนมีชีวิตอยู่ ไม่ยอมให้สร้างรูปเหมือนของตัวท่านตอนท่านมีชีวิตอยู่พระเกจิหลายองค์หลายรูป นี่นะฮะ หลวงพ่อเต่า ถ้าคุณไป เปิดเรื่องราวของ พระเนนหรือพระ ที่ถูกทหารญี่ปุ่นทำร้ายด้วยการตบหน้า
อืม
ในคราวที่เกิดสงครามนะฮะอินโดจีนสองสี่แปดสี่ สองสี่แปดห้า นั่นคือเรื่องราวใหญ่โตมาก ของวัดดอนตูม เพราะทหารญี่ปุ่นเนี่ยสร้างทางรถไฟถูกป่ะมาตามทางรถไฟทางรถไฟที่ผ่านบ้านโป่งไปเมืองกาญจน์ทางรถไฟสายมรณะนะฮะ นั่นแหละครับคราวนี้เมื่อเกิดเหตุทหารญี่ปุ่นเนี่ย ตบพระไทยชาวบ้านจะยอมไหมล่ะ ก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวจนหลวงพ่อเต่าเนี่ยต้องลงมาตัดสิน และพ่อเต่าก็ได้แสดงอภินิหาร ให้นายพลนากามุระ ของญี่ปุ่นเนี่ย ประสบรับรู้ได้ นายพลนากามุระ นะฮะเจอความอัศจรรย์ของพ่อเต่าไปพร้อมกับคำทำนายว่าเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ ให้ท่าน นำเงิน ไปทำบุญ ที่พระพุทธฉาย
อืม
อ่ากับพระพุทธฉายวัดดอนตูมและนำเงินไปทำบุญไว้กับพระร่วงโรจนฤทธิ์ ที่องค์พระปฐมเจดีย์
อืม
แล้วเคราะห์กรรมของท่าน นะฮะจะถูกละเว้น
อืม
ในตอนนั้นนายพลนากามุระก็ไม่รู้แต่ว่าเจออภินิหารหลวงพ่อเต่าอ่ะจนนายพลนากามุระเนี่ย นับถือพ่อเต่าไปแล้ว นายพลนากามุระเนี่ยก็เลยเอาตังห้าสิบบาททำบุญเนี่ยฮะสร้างพระพุทธฉายวัดดอนตูม
อืม
และเอาเงินอีกห้าสิบบาทไปทำบุญไว้นะฮะกับพระล่วงโรจนฤทธิ์ที่องค์พระปฐมเจดีย์
อืม
คุณเห็นไหมทำไมเหรียญพระล่วงหรือเหรียญพระปฐมเจดีย์
อืม
จึงแพงงานสมัตนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ทำไมยิ่งใหญ่
อืม
ปรากฏว่า ญี่ปุ่นแพ้สงคราม
อืม
และ คุณบอกต้องฮาราคีรีฆ่าตัวตายใช่ไหม
อ่า
ไม่ขวานท้องก็โดนประหารอยู่ดี
ใช่
นายพลนากามูระ กับเพื่อนที่ทำบุญเนี่ย
อืม
ถูกจับไปติดคุก
พอดีเลย โอ้โห
จนเขาประหารอะไรกันไปหมดแล้ว
อืม
ถูกปล่อยออกจากคุก
โอ้
ไม่ตาย
โอ้โหแน่นอน
นายพลนากามูระ กลับไปญี่ปุ่นเขียนเรื่องราวนี้ลงไว้ในข้อความในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์
อือหือ
แล้วก็กลับมาประเทศไทยอีกครั้งเพื่อจะมาหาหลวงพ่อเต่า
อืม
แต่ปรากฏว่าหลวงพ่อเต่ามรณภาพไปแล้ว
โอ้โห
นายพลนากามูระก็เลย อยากให้มีการสร้างเหรียญหลวงพ่อเต่า
อืม
ไม่ใช่รุ่นนี้นะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเหรียญกลมๆอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งได้มีการสร้างและปลูกเสกเพื่อเป็นที่ระลึกให้พระเต่าและก็ส่งเหรียญส่วนหนึ่งกลับไปให้นายพลนากาปุระที่ญี่ปุ่น เรื่องราวเหล่านี้ ถ้าใครได้รับรู้หรือคุณได้รับรู้คุณจะ รู้คุณค่าหรือเกิดนะฮะคุณค่า กับสิ่งที่คุณรับรู้แค่นั้นเองนะครับ พอเต่าเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อออสวัดโกสินารายณ์ใช่ครับ นี่ ฉะนั้น นะเหรียญหลวงพ่อเต่าวัดดอนตูมแน่นอนครับใครมีที่ไหนผมพูดสักขนาดนี้ส่งมาผมรับเช่าอยู่แล้ว
อืม
อ่ะ มานะครับอันนี้คือ พระอะไร ใครที่อยากจะหาพระองค์ละสองพันสามพันอ่ะ พี่ระบุชื่อพระที่พี่อยากได้มาเลย เดี๋ยวผมหาให้อย่าซื้อพระเพราะชื่นชอบในตัวผมแล้วเป็นพระผมอะไรสองสามพันก็เชื่อโอ๊ตไม่เอา เอาหลวงพ่อที่พี่นับถือบางทีรุ่นแรกอะหลายหมื่นรุ่นหลังๆที่ทันท่านหลักร้อยหลักพันยังมีผมจะให้แบบนั้นไป
นางพญา นางข้ามาปาง
เฮ้ย
โอ้โห
เอาว่าองค์เนี้ย จากใจวัยรุ่น
อ่า
ผมเอาสองหมื่นแปดอ่ะเอาสองหมื่นแปด
เอาสองหมื่นแปดครับ
ขอครีมด้วยไม่มีหรอกครับ พระนางพญาจะมาองค์หลักหมื่นน่ะ นี่ องค์เนี้ยใครซื้อไปนะ อ่าเอาไปบูชาผมบอกที่ปุ๊บคุณไปหาประวัติคุณจะรู้สึกมีความสุขกับพระที่คุณได้ขอคัตเตอร์ด้วยลูก
เอาสองหมื่นแปดครับองค์นี้
สองหมื่นแปดไข่ปลาขึ้นคุณไม่ได้แล้วนะ
ใช่
ที่ผมให้ราคาเนี่ยคือคนรู้ มันเหมือนเราเป็นเซียนพระเนี่ยเราไปเดินสนามพระ เรารู้ว่านี่พระอะไรถามปุ๊บเขาเปิดราคามาปุ๊บเรารู้คุณค่าว่าถูกกว่าราคาจริงเราซื้อปั๊บจบ ราคา หลายหลายหมื่นตั้งแต่เป็นสิบปีที่แล้ว
ปิดสองหมื่นแปดคุณอาทวี
เอาง่ายๆว่าเนี่ยแท้ไหมก่อน ถ้าคนไม่รู้ว่าแท้เก๊ใช้อะไรพิจารณา อ่ะผมก็จะบอกให้ว่าคุณหยิบอันนี้มาปุ๊บ อ่าคุณไปหยิบยี่ห้าศตวรรษมา
ยี่ห้าศตวรรษ
หรือพระเนื้อดินอ่ะนี่ อันนี้ปีสองพันห้าร้อย
นะ
หลวงพ่อสำเนียง
เพราะปาน
เก่ากว่าไหมอ่ะคุณไปหยิบพ่อปานมานี่เก่ากว่าพ่อปานไหม เก่ากว่าไหมเก่ากว่าสองสี่เจ็ดสอง
อืมโอ้พี่กัปตันไม่ทันนะครับพี่เกรียงไกรไม่ทันพี่พระสุดไม่ทันนะครับพระกำแพงครับ
อ่ะ โอเค อันเนี้ยเป็นพระในตำนาน นี่ แบงก์เอาโทรศัพท์มาพระนางพญากรุตาเถนขึงหนังสุโขทัย แบงค์เอ้ย
จะไม่มีลง
แทบจะไม่มีตัวจริงเลยเออ มีพอจะจริงอยู่เล็กน้อย แหม ผมละปวดใจกับโหต้องหาต้องหาต้องเปิดหนังสือพระกุโบราณแล้วล่ะ
นางพญาเสน่ห์จันหอมปอครับ
ใช่
สมัยก่อนลงหนังสืออีกอาทิตย์โทรขายไปแล้วไม่เคยทัก
ใช่เขาเรียกว่านางพญาเสน่ห์จันทร์นั่นแหละ
อ๋อ
กุตาเถนขึงหนัง
โอ้โห
นี่เป็นเอกลักษณ์ของกรุนี้เลย เนื้อเหมือนพระ ใช่ไหมเนื้อจะเนียนละเอียดเหมือนพระซุ้มกออ่ะ
อืม
โหผมเห็นใน Google แล้วผมเปิดไม่ลงเลยครับเพื่อนๆเปิดไม่ได้ด้วยเพราะอะไรเพราะเมื่อพระเขาเป็นพระไม่ถึงยุคอ่ะ นะครับอายุนะครับห้าร้อยปีขึ้น นี่ แต่พี่ทวีต้องเคยได้ยินอยู่แล้วนางพญากุตะเถนขึงหนัง ต้องบอกครับว่า นางพญาเนี่ยเขาไม่ได้สร้างไว้ที่กูไหนกูไหนหรอกตอนสร้างเขาก็สร้างทั่วอาณาจักรของเขา
ใช่
แต่ปัจจุบันเนี่ยมาซอยแยกเป็นจังหวัดจังหวัดจังหวัด เราต้องย้อนกลับไปว่าพุทธคุณเท่ากันหมดนะครับทั้งอาณาจักรตำรับตำราการสร้างพิธีเดียวกัน แค่มาพบเจอที่ไหนเราก็เรียกชื่อตามสถานที่ที่เจอพี่ทวีผมต้องขอ นะโอเคอีกสามตัว อันนี้ถ้าเก๊คืนเพิ่มให้สามหมื่น
เหมาะสมกับคุณอาทวีมากๆครับ
แท้ตรงไหนแท้ตรงอายุของพระ แท้ตรงเอกลักษณ์ของพิมพ์ คุณเห็นไหมว่าเอาถามง่ายๆว่าถ้าถ้าเป็นนางพญาของพิษณุโลก
อืม
ลักษณะของมือ ลงแล้วก็เข่าตรงแล้วก็แขนตรงถูกป่ะ
อืม
แต่คุณไปดูพระพุทธ ในตาม วัดเก่าๆในสุโขทัย
ใช่
เห็นพระองค์ใหญ่ที่นั่งไหม เอกลักษณ์พิมพ์เป็นแบบนี้ไหม คุณเห็นไหมครับ พระพุทธองค์ใหญ่ๆโตๆในจังหวัดสุโขทัยตามโบราณสถานต่างๆเป็นพิมพ์นี้ไหม
พิมพ์นี้ โอเคโอเคโอเคแทงยู
อ่า นะโอมีแทงยูมาให้ด้วยแต่ถ้าเป็นพิษโลกคุณเห็นไหมแขนจะตรงนะและแขนหักศอกนั่นคือเอกลักษณ์ของพระพุทธของเมืองพิษโลก อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพุทธพิมพ์ของพระพุทธ สุโขทัย องค์นี้นี่ต้องตัดลง YouTube ไว้เลยไม่งั้นคนจะไม่รู้ นะครับเวลาส่องเข้าไปข้างในเนื้อก็จะเป็นเนื้อเดียวกับพระกูเป็นชั้นๆเห็นไหม นี่เห็นไหมเนื้อก็จะเกิดการแตก แห้งร่อนเป็นชั้นๆ
นางพิชัยศิลปะใช่เลยครับสุดยอดของพี่ทวีเลย
อ่า ศิลปะแบบนี้เป็นศิลปะสุโขทัยอ่าเขาก็เรียกว่านางสุโขทัยอ่ะ นี่ศิลปะแบบนี้เป็นศิลปะพิษโลก ก็คือนางพิษโลก นี่ โอเคไหมครับ นี่ไงเห็นไหมเอกลักษณ์พิมพ์ของพระพระประธานสุโขทัยก็จะเป็นเอกลักษณ์พิมพ์แบบนี้นี่พระประธานพิษโลกเอกลักษณ์พิมพ์แบบนี้ อันนี้ไม่ค่อยได้แกะดูวันนี้แกะให้ชมกันหน่อย เนื้อก็จะเป็นชั้นๆไม่ต้องแกะเพราะไม่ได้ขาย เคยถ้าใครอยากดูก็ไปย้อนดู YouTube กันเอา โอ้พี่ทวีต้องบอกนะไปอยู่พิพิธภัณฑ์พี่ทวีคนที่เล่นพระระดับนะยี่สิบปีขึ้นน่ะเออชื่อปุ๊บ คุ้นหูเลย
เนื้อสวยครับอาจารย์เอาทวี
เอาง่ายๆนะครับถ้าไปเปิดดูในเว็บไซต์ดังๆอ่ะ องค์หนึ่งอ่ะ ที่เขาแบ่งปันกันไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วก็ยังองค์ละห้าหมื่นหกหมื่น
ใช่
อ่ะ
พี่โอ๊ตนัดวันพฤหัสบดีครับพี่ทัวร์
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ปู่ทวด
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าหลวงปู่ทวด ปีศูนย์แปด
ปู่ทวดปีศูนย์แปด
บล็อกที่แพงเขาเรียกว่าบล็อก หน้าตัวทอ เนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกหน้าตัวทอ นี่ คือเอาปู่ทวดศูนย์ห้าเนี่ยหน้าตัวทอเนี่ย นี่ มาปล้ำ นี่อีกครั้งในปีศูนย์แปด นี่ บล็อกนี้เคยทะลุแสน
ใช่
ศูนย์แปด หน้าที่แพงที่สุดก็คือหน้าตัวทอ
อืม
จะมีตัวทอตรงนี้ในปีศูนย์ห้าจะมีทอแต่เป็นศูนย์แปดเนี่ยตรงเนี้ยตื้นไปแล้วไม่มีแล้ว พระที่ยอดนิยมตลอดกาลครับ เนี่ยตลอดกาลและตลอดไป วงการพระเครื่องถ้าเศรษฐกิจดีๆเมื่อไหร่ปู่ทวดจะแพงก่อนเขา
ใช่ใช่เลยครับแบบนี้เอามาตากพระเครื่องครับ
ปู่ทวดเนี่ย นะลูกศิษย์ลูกหานะที่แขวนกันเนี่ย ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ เมื่อไหร่เศรษฐกิจดีเนี่ย พระที่ขยับขึ้นก่อนเขาจะเป็นปู่ทวด
มาแล้วครับเปิดแรก ห้าพัน บาท
แล้วหลักเกณฑ์หลักการในการเก็บพระปู่ทวดง่ายนิดเดียว นะ เก็บให้ทันปู่ทิมเสกพอแล้ว ง่ายไหม นี่อันนี้ศูนย์แปดแพงสุดของศูนย์แปดก็เป็นนะหน้าตัวทอ
มาหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับตอนนี้
อ่าแพงสุดของศูนย์แปดคือหน้าตัวทอ นี่โอ้โหหมื่นหนึ่ง สองสี่คุณยังซื้อกันลงเป็นหมื่นๆเลย
ดำเหลืองอมแดงเลยฮะ
ใช่นะศูนย์แปดหน้าตัวทอ
มาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
นี่ฮะ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
โอ้โห แล้วบล็อกแพงสุดของศูนย์แปดก็หน้าตัวทอตอนนี้เท่าไหร่นะ
ใช่ อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทพี่
ปู่ทวดศูนย์แปดหน้าตัวทออะไรมาหมื่นกว่าบาทนี่ไม่ใช่ราคาเต่าสุขใจหรือไม่ราคาปีสองสี่นะ
มาหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
เขาเรียกว่าอะไรไหม ตาถึงเงินถึงใจถึงข้อมูลแน่นฉลาดเก็บก็ได้ครอบครองอันนี้อมตะยอดนิยมครับ
มาหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแล้วนะครับ
อันนี้อมตะยอดนิยมครับ ปู่ทวดศูนย์แปดหน้าตัวทอสวยๆทะลุแสน โอ้ปู่ทวดศูนย์แปดหน้าตัวทออ้าว
ปิติพิศิลปกรนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
งงฝุดๆนี่เอาบล็อกศูนย์ห้าหน้าตัวทอมาถอดเป็นแม่พิมพ์อ่ะ
ใช่
นี่ถ้าเป็นบล็อกศูนย์ห้าจะมีตัวทอทหารอยู่ตรงนี้ ว้าว นี่ถูกกว่าสองสี่อีกมั้ง